นี่เป็นไฟฉายที่ผมสั่งซื้อในเดือนพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ คลิปนี้กว่าจะได้เผยแพร่เนี่ยก็คือต้องเปิดตัวในเว็บไซต์ โดยเป็นทางการใน Olight เว็บไซต์ก่อนนะครับ ผมถ่ายบันทึกไว้วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสาม นี่คือ Trial Sale จาก Olight นะครับ Baton Turbo T คือ Trial นะครับ แพ็กเกจยังไม่ออกมาเป็น Commercial ปกติ Olight จะมีแพ็ค Commercial เป็นสีขาว แต่ตัวนี้ยังเป็น Trial ก็คือทดลองจำหน่าย ซึ่งผู้ที่จะมีสิทธิ์ซื้อ Trial นะครับ ก็คือต้องเป็นสมาชิกระดับ Diamond ขึ้นไปนะครับ ซึ่งผมเป็นระดับ Diamond สาม สุดก็คือ Diamond สี่ ผมไม่รู้เขาจะมี Diamond ห้า ออกมาหรือเปล่านะครับ กล่องจะมาเป็นกล่องกระดาษสีเทาแบบนี้ เป็นปลอกแบบนี้นะครับ แล้วก็หน้าตาของตัวอุปกรณ์ สเปคต่างๆเนี่ยห้ามเผยแพร่ก่อนเวลานะครับ สรุปก็คือผมถ่ายคลิปเอาไว้ อัพเอาไว้แล้วล็อกเอาไว้นะครับ ถ้าพี่ๆทุกคนที่เข้ามาดูได้เห็นได้ดูรีวิวนี้แล้ว แสดงว่าเปิดตัวแล้วนะครับ หรือบางทีอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงด้านสเปคหน้าตาอะไรแบบนี้ด้วย เพราะว่าอุปกรณ์เสริมรวมถึงดีไซน์บางอย่างเนี่ยมันอาจจะถูกยกเลิกหรือว่าถูกเปลี่ยนไปนะครับ มี Trial หลายๆรุ่นเลยที่มีจำหน่ายในลิงก์นะครับแต่ว่าบางรุ่นก็ยังไม่เปิดเผยตัวสักทีนะครับ ตั้งนานแล้ว ในกล่องก็จะมาเป็นโฟมกันกระแทกแบบนี้ ซึ่งปกติกล่อง Olight เขาจะไม่ได้มาแบบนี้นะครับ เอกสารที่มีมาจะเป็นคู่มือแนะนำการใช้งาน ซึ่งบางๆเล็กๆแบบนี้นะครับ บอกถึงการกดใช้งานวิธีชาร์จ รายละเอียดสเปค ตามนี้เลยนะครับผม แล้วก็คำแนะนำคือเอาแผ่นรองแบตออกก่อน ใส่แบตกลับเข้าไปแล้วก็แปะชาร์จ ตัวนี้จะมาในซองพลาสติกแบบนี้อีกทีหนึ่งมีอะไรมาให้บ้างเรามาดูกันเลยนะครับ ถุงผ้าสำหรับพกพาไฟฉายกับอุปกรณ์อย่างเช่นสายชาร์จนะครับ เป็น เอ็ม ซี ซี วัน เอ แป้นสีดำ สายคล้องมือและก็ตัวไฟฉายมาในถุงอีกชั้นหนึ่งนะครับ ถ้า commercial แบบที่เป็นปกติออกขายแล้วเนี่ยเขาจะใส่ในถาดกันกระแทกอีกที นี่ก็เป็นอุปกรณ์ที่มีมาให้ในเจ้าไฟฉายตัวนี้ครับ เรามาดูรีวิวกันเลยนะครับผม ไฟฉายตัวนี้เป็นไฟฉายที่ถูกอัปเกรดหรืออัปเดตเพิ่มขึ้นมาจากตัวเดิมนะครับ ซึ่งในเวอร์ชันเดิมนะครับ เขาจะเป็นตัวที่เล็กกว่านี้ ถ้าผมลองหยิบเทียบให้ดูนะครับ อันนี้คือ Baton โฟร์ นะครับ แต่ตัว Baton เนี่ยมันมีซีรีส์หลายตัว จะมี Baton Pro สาม Pro สาม Pro Max อะไรพวกนี้ด้วย แต่ตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยซีรีส์สี่เนี่ยมันจะเปิดตัวที่ตัวเล็กก่อนคือ Baton โฟร์ คือจากซีรีส์สามมาเป็นซีรีส์สี่แล้ว แล้ว Baton ซีรีส์สี่ที่เป็น Pro เป็น Pro Max อะไรพวกนี้ยังไม่ออกนะครับ ระหว่างนั้นเขาออกตัว Baton Turbo มา คือเป็น body ตัวที่ใกล้เคียงกับเจ้า Baton โฟร์ แต่เป็นตัวที่ใหญ่กว่านะครับ ตัวนี้จะต่างกับตัว Baton โฟร์ ตรงที่ว่าแสงพุ่งกว่านะครับ เพราะว่าจาก Optical ที่เป็น ที ไอ อาร์ Lens ใน Baton โฟร์ เนี่ยเขาอัปเกรดเปลี่ยนมาเป็น Reflector แบบ Smooth เรียบแบบนี้ พร้อมกับ แอล อี ดี ขนาดเล็กนะครับ เล็กเลยนะ เล็กมาก แล้วก็อยู่ลึกในโคมสะท้อนที่ลึก แล้วก็กว้าง แล้วก็ผิวเรียบมันนะครับ ถ้าเทียบกับสัดส่วนของ แอล อี ดี แล้วเนี่ย ถือว่าโคมสะท้อนค่อนข้างใหญ่เลยนะ หัวโตประมาณหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็เป็นไฟฉายพุ่งที่ ตัวไม่ใหญ่มากนั่นเองนะครับ ส่วนของ body ไฟฉายจะมีการทำ anodize เป็นสีดำนะครับ แล้วผมเดาว่าอนาคตตอนเปิดตัวเนี่ย เจ้า Baton Turbo นี้อาจจะมีรายละเอียดลายกันลื่น หรือว่ารวมถึงอุปกรณ์ accessory อื่นๆที่มีมาให้อาจจะต่างกันออกไป แล้วก็น่าจะมีสีหลายสีมาให้เลือกด้วยนะครับ ซึ่งถ้าใครชื่นชอบ Olight ก็ติดตามช่องเอาไว้นะครับ เผื่อว่าอนาคตจะได้มีโอกาสได้ซื้อหรือว่าได้เป็นเจ้าของไฟฉาย Olight นะครับในซีรีส์ Turbo นี้นะครับผม ตัวหัวไฟฉายจะมี Stainless Steel Bezel สีฟ้าพร้อมกับ Marking บอกว่าเป็น Baton Turbo ที ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม นี้เป็นรหัสของตัว Trial นะครับ เป็นตัวทดลองจำหน่ายให้กับสมาชิกระดับสูงเท่านั้นนะครับ ซื้อทั่วไปไม่มีขายนะ ยังไม่มีขาย ส่วนของครีบระบายความร้อนด้านข้างก็จะมีอยู่บริเวณด้านข้าง bezel ข้างๆปุ่มนะครับ กดเปิดปิด ซึ่งปุ่ม control ไฟฉายตัวนี้จะอยู่บริเวณด้านข้างคอ ตัวปุ่มเนี่ยแบนราบเลยนะครับ ทำให้กดใช้งานเนี่ยสะดวกเพราะว่าปุ่มมันใหญ่นะครับ และปุ่มเป็นโลหะที่มีความทนทานกว่าปุ่มยางด้วย มีรูแสดงระดับพลังงานแบตเตอรี่ด้านขวานะครับ สี่ตำแหน่งด้วยกัน เป็นรูปแบตเตอรี่เนาะ ด้านซ้ายจะเป็นสัญลักษณ์ความสว่าง สี่ตำแหน่งนะครับ ปุ่มเป็นสแตนเลสทนทานกว่าเดิม แบนกว่าเดิม โอกาสลั่นยากกว่าเดิมนะครับ แต่ก็กดใช้งานง่ายเพราะอยู่ในตำแหน่งที่ดีแล้วใหญ่ ส่วนคลิปติดตั้งมาบริเวณคอไฟฉายตรงนี้เป็นคลิปสแตนเลสสีฟ้านะครับ ซึ่ง tension ทั้ง bezel up และ bezel down ทำได้ค่อนข้างดี ผมแปลกใจกับลักษณะดีไซน์ของคลิปมากเลยนะ ว่ามันเป็นปลายแบบนี้ออกมา ปกติมันจะเชิดเชิดอะไรประมาณนี้ แล้วก็ส่วนตรงนี้ข้างล่างจะมีช่องร้อย lanyard ด้วยนะครับ เว้นไว้เรียบร้อยเลย ลายกันลื่นของ body จะเป็นลายที่ค่อนข้างสากสะดุดแล้วก็สูงมาก ส่วนฐานจะเป็นแม่เหล็ก เอ็ม ซี ซี ซึ่งถ้ามีวัสดุที่เป็นโลหะนะครับ อย่างเช่นเสาเหล็ก ตู้หรือว่าฝากระโปรงรถก็สามารถจะใช้งานเป็น hands-free คือดูดติดแบบนี้ได้เลยนะครับ สะดวกดี แม่เหล็กแรงมากนะครับ แบตเตอรี่ที่ให้มาน่าจะเป็น หนึ่งแปดสามห้าศูนย์ การใช้งานเปลี่ยนแบตเตอรี่ก็คือขันฝาออกแบบนี้ หัวกับตัวแยกจากกันนะครับ แล้วก็เอาแบตเตอรี่ภายในออกมา ตัวนี้แก้ไขนะ เป็น หนึ่งหกสามสี่ศูนย์ นะครับ หกร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์อาว สองจุดสี่ วัตต์อาวนะครับ custom ใช้แบตเดียวกับเจ้า Baton โฟร์เลย ท่อด้านในจริงๆใส่ หนึ่งแปดสามห้าศูนย์ ได้เลย แต่เขาทำมาเป็นลดขนาดท่อนะครับ ไม่รู้ว่าตัวเต็มๆออกมาเนี่ยมันจะเป็นแบบไหนนะครับ อันนี้เหมือนจะใส่หัวคว่ำลงนะครับ แบตเตอรี่คว่ำลงแบบนี้นะครับ แล้วก็หันขั้วลบชี้ขึ้นข้างบน ซึ่งเขาไม่ได้มี mark บอกเลยว่าให้ชี้ขั้วลบขึ้นนะ แต่จากดีไซน์แล้ว contact มันอยู่ข้างในแบบนี้นะครับ เราก็ต้องใส่หัวชี้ลงนะครับ body ก็ไม่ได้มีบอกอะไร ต้องสังเกตเอาเองนะ O-ring ป้องกันน้ำและฝุ่นอยู่ตรงนี้นะครับ กันได้ถึงระดับ แปด นะครับ ไอ พี เอ็กซ์ แปด การคลายท่อนะครับ คลายได้แฮะ เออ ดีเหมือนกันนะ ล็อกแบบนี้คลายนะครับ กดเปิดไม่ติดแล้วนะครับ ขันสุดก็จะมีไฟขึ้นที่ปุ่ม ซึ่งไฟก็จะวิ่งตามระดับเนี้ย ถ้าผมลองขันปึ๊กแบบนี้นะครับ แดงแล้วเขียวนะ เราไปดูแสงกันครับ แล้วเดี๋ยวกลับมาดูวิธีกดใช้งานกันว่าใช้งานยังไงครับผม
Olight Baton Turbo ระดับต่ำสุดเลย เบามากนะครับ เห็นแค่รองเท้าผมตรงนี้เอง เห็นไหม เบามากเลย Low Mid High อ่ะ แสงเบานี่คือเบาจริงจังอ่ะ เบาเบา อันนี้คือ low นะครับ เห็นเป็นลำนะครับ แต่ว่า spill แทบไม่มีเลย Medium แล้วก็ High ครับ แล้วก็เทอร์โบ ขึ้นนิดหน่อยไม่มาก แปดร้อย ลูเมนเองมึงตัวนี้นะ แต่แต่พุ่งนะครับ แสงพุ่งมากเลย คือ spill มันอ่ะ ไม่ค่อยเยอะนะครับ มี hotspot เข้มแต่ spill น้อย แสงก็จะพุ่งแคบ มี spill เล็กนึง นิดนึง แต่ไม่เท่า Javelot นะ กับ Javelot Mini นี่คือพุ่งจัดๆกว่านี้ อันนี้มันเป็นแบบพุ่งนำ แล้วก็มีกระจายนิดหน่อยนะครับ ขาวๆ ไม่ค่อยร้อน เพราะมันความสว่างไม่เยอะ Low Mid High แล้วก็เทอร์โบ คราวนี้ผมลองระยะไกลบ้าง นี่ ต้นมะพร้าวข้างหลัง นู่นนะครับ นี่คือระยะระยะเทอร์โบเนาะ แรงสุด Low ลองสังเกต spill ข้างๆนี้ดูนะครับ แทบไม่มีเลยเนาะ ต้องขยับไฟไปจนหาเจอนะครับ Mid แล้วก็ High ครับ เริ่มชัดเจนตรงที่มี spill มาด้านข้างนี้ แล้วก็เทอร์โบ ก็พุ่งอะนะ ตัวเล็กแต่พุ่งมากเลยนะครับ โอเคครับผม ให้ดูลักษณะแสงนะ ไม่ได้ให้ดูความสว่าง ดูว่ามันบาน มันแคบขนาดไหน ไฟฉายแสงพุ่งแต่ตัวเล็กมากนะครับผม Low Mid High Turbo Strobe ก็ประมาณนี้ ดูรีวิวกันต่อครับ
แสงพุ่งน่าประทับใจนะครับ ติดเหลืองนิดๆ หัวไม่ได้มีบอกว่า ซี ซี ที เท่าไหร่นะครับผม ท้ายเป็นแม่เหล็กแบบนี้ใช้แปะชาร์จกันกับอุปกรณ์ที่เขาให้มาได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวไฟเนี่ยเมื่อชาร์จอยู่จะเป็นสีแดงแบบนี้นะครับ เต็มแล้วเป็นเขียว เราก็ดึงออกได้เลย สะดวกดีนะครับ ส่วนการกดเปิดปิดใช้งานและระบบต่างๆนะครับ ไฟฉายมีระบบคลายท่อล็อกเปิดไม่ติดนะครับ ซึ่งผมชอบนะเป็น mechanic lock แล้วก็ทันทีที่ฝาปิดสนิทแล้วมีแบตก็จะมีไฟขึ้นทันทีล็อกไฟฉายนะครับ กดสวิตช์ค้างตั้งแต่ต้นเลย จนกว่าไฟจะติดขึ้นมาที่ low แล้วค้างต่อไป จนไฟดับไป ทุกครั้งที่สัมผัสสวิตช์จะมีไฟระดับพลังงานแบตบอกว่าตอนนี้แบตไม่ได้หมด มีแบตอยู่ข้างในตัว แต่ไฟฉายล็อกใช้งานไม่ได้นะครับ กดเปิดปิดไม่ได้ วิธีออกหรือ lock out จาก unlock นะครับ ก็กดสวิตช์ค้างตั้งแต่ต้นสักครู่นึงจนไฟติดขึ้นมาที่ระดับ Ultra Low ระดับ Ultra Low นี้มีเมมเมื่ออยู่ใน Ultra Low นะครับ แต่เมื่อไหร่ที่เราข้าม Ultra Low ด้วยการกดค้างแล้วข้ามไป จะมีระดับให้ใช้งานแค่ สาม ระดับแล้วคือ Low Mid และก็ High แค่นี้นะครับ Low Mid High กด Double Click จะเป็น Turbo กด Triple Click จะเป็น strobe นะครับ Double Click Turbo สามารถกดได้ตอนที่ไฟปิดเลยนะครับ แล้วก็ Triple Click ที่ strobe นะครับ ก็กดได้ตอนที่ไฟปิดเลยเหมือนกันนะครับ เรียก Moonlight ก็กดค้างสักครู่นึงจนไฟติดขึ้นมาแล้วปล่อยมือนะครับ ถ้าค้างไปอีกมันจะกลายเป็น lockout นะครับ วิธีใช้งานก็มีเท่านี้ ส่วนระบบอีกอันนึงคือระบบ auto shutdown นะ ปิดอัตโนมัติเมื่อไม่กดอะไร กดเปิดไฟขึ้นมาก่อนแล้วกดคลิกแล้วคลิกโฮไว้นะครับ ดูนะ คลิกคลิกแล้วโฮไว้ blink ครั้งหนึ่งแบบนี้เป็นการบอกว่าตั้งไว้เฉยๆ ถ้าไม่กดอะไรเลย สาม นาทีดับเองทำเหมือนเดิมนะครับ คลิกแล้วคลิกโฮสอง blink นี่คือ เก้า นาทีดับเองนะครับ เป็นการตั้งระบบระบบ timer นะครับ ระบบปิดอัตโนมัติ เจ้าตัวนี้เป็นไฟฉายหัวโตแต่ตัวเล็กนะครับ แสงพุ่งที่ผมมองว่าแสงพุ่งเกินตัวจริงๆนะครับ ถ้าเทียบกับเจ้า Baton โฟร์ที่เล็กกว่า ใช้แบตเท่ากันเลยนะครับ ก็จะมีขนาดที่ต่างกันพอสมควรสำหรับสเปคนะครับของเจ้าตัวนี้นะครับ ความยาวหัวท้ายอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ด มม นะครับ หรือว่า สามจุดศูนย์สาม นิ้ว น้ำหนักรวมแบตเตอรี่ที่ให้มาแล้วอยู่ที่ แปดสิบแปด กรัม หรือ สามจุดหนึ่งหนึ่ง ออนซ์เท่านั้น กันกระแทกตกได้ประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตร กันน้ำที่ ไอ พี เอ็กซ์ แปด ค่าแคนเดล่าความเข้มอยู่ที่ หกหมื่นสองพันห้าร้อย แคนเดล่านะครับ แล้วก็ระยะแสงที่ส่องได้ถึง ห้าร้อย เมตรเลย ตัวเล็กแค่นี้นะครับ กับแบตเตอรี่ไซส์จิ๋วๆแบบนี้นะครับ มีไฟบอกสถานะแบตด้านขวา บอกระดับพลังงานด้านซ้ายนะครับ บอกให้หมดเลย แล้วก็เขาจะบอกด้วยว่าตอนนี้เราอยู่โหมดอะไรนะครับ โหมด สอง เปิดมาก็จะอยู่ที่โหมด สอง สมมุติถ้าผมปรับไปที่โหมดแรงขึ้น ปิดไปเปิดมาใหม่ก็จะอยู่ที่โหมดแรงนะครับ เป็นการเตือนว่าต่อไปเปิดมาจะเจออะไร สำหรับความสว่างสูงสุดของเจ้าตัวนี้ไม่ได้มากมายอะไรนะ แต่แสงพุ่งไกลถึง ห้าร้อย เมตรเลยนะครับ น่าสนใจมาก สว่างแค่ แปดร้อย ลูเมนเทอร์โบเท่านั้น เปิดได้ สอง นาทีครึ่งนะครับ แล้วก็ลดลงเหลือ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จาก แปดร้อย ใช้ได้อีก ห้าสิบสาม นาทีนะครับ แล้วลดลงอีกเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ จาก แปดร้อย นะครับ ใช้ได้อีก สิบสี่ นาทีครึ่ง ระดับ High อยู่ที่ ห้าร้อย ลูเมน สี่ นาที Medium หกสิบ ลูเมน สี่ ชั่วโมง ยี่สิบ Low สิบสอง ลูเมน ยี่สิบแปด ชั่วโมง แล้วก็ Moonlight ศูนย์จุดห้า ลูเมน ที่ ยี่สิบ วัน โหดมาก ตัวนี้เป็น cool white นะครับ ซี ซี ที ห้าพันเจ็ดร้อย ถึง เจ็ดพัน เคลวิน ค่า ซี อาร์ ไอ อยู่ที่ เจ็ดสิบ นะครับ ก็เป็นแสงขาวแน่นอนนะครับ ติดเหลืองนิดๆนะครับ เห็นไหม แสงตรงนี้ขาวตรงนี้เหลืองเนาะ เป็นไฟฉายแสงพุ่งที่ดีนะ จริงๆผมอยากให้เป็น หนึ่งแปดสามห้าศูนย์ จังเลย แต่เขาใส่ หนึ่งหกสามสี่ศูนย์ มา ก็เป็น Baton Turbo นะครับ Trial นะครับ ตัวนี้ ก็ลองดูแล้วกัน ถ้าพี่ๆรู้สึกว่าพี่ๆชอบนะครับ ก็ลองเข้าไปดู ทำไมเขาไม่เขียนชื่อรุ่นข้างหน้าตรงนี้วะ มันต้องตะแคงถ่ายรูปอีกเนาะ ตัวก็เล็กๆแบบนี้นะครับ จิ๋วๆอะไรเงี้ย ไม่ใหญ่มากนะครับ ถือว่าทำออกมาได้น่าสนใจเลยนะครับผม ก็ลองดูแล้วกัน ถ้าพี่ๆชอบก็อนาคตถ้าเกิดเขาเปิดตัวผมก็ค่อยมารีวิวเวอร์ชั่นปกติที่ไม่ได้ Trial อีกที อาจจะมีสีอื่นมาหรือเป็นสีดำนี่แหละ แต่ว่าไม่ได้เขียนว่า T แบบนี้แล้วนะครับผม ขอบคุณมากนะครับทุกคนที่ติดตามชม แล้วเจอกันใหม่ episode หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม HEBI RAIDEN out.